สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปที่สองของซีรีส์ฟิตหุ่นสวยแปลงร่างใหม่ใน สิบสี่ วันนะคะ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสในส่วนของต้นขานั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ต้นขากระชับนะคะ มีปัญหาขาเบียดเซลลูไลท์คลิปนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีเป็นสอง part นะคะ part ยืนที่เราจะสามารถยืนทำตามได้เลย แล้วก็จะมีตรงบนเสื่อด้วยนะคะ ก็ถ้าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะ วันนี้นะคะไม่ต้องใช้การ warm up อะไรเยอะ เพราะว่าการออกกำลังกายของเราเป็นการเริ่มจากคล้ายๆว่าเป็น warm up ไปในตัวอยู่แล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับท่าแรกของเราเนี่ยเตะนะคะไปด้านหน้า แล้วก็ยกขาไปข้างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทีละข้างค่ะ มาเริ่มกันเลย เตะ ยกขาไปข้างๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง เตะ ยกขาค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อขาด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือส่วนที่เราต้องการที่จะบริหารในวันนี้นะคะ เป็นการบอกร่างกายของเราว่าวันนี้ฉันจะบริหารส่วนนี้นะนะ ก็จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้น ยิ่งเราเกร็ง กล้ามเนื้อเป็นเนี่ย มันจะทำให้การออกกำลังกายของเราเห็นผลมากขึ้นด้วยนะคะ มันจะโดนมากขึ้นนั่นเอง ฟึบ ยก เตะ ดีมากค่ะ โอเค ทีนี้สลับข้างนะคะ เตะ แล้วก็ยกค่ะ พร้อม มา เตะ แล้วก็ยกไปข้างๆ ปึ๊บ อันนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่า เอ้ย มันช้านะคะ อยากเพิ่มความเร็วขึ้นมาก็ได้เช่นกัน แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าให้ท่าเสียเด็ดขาด เตะแบบออกแรงจริงๆเลยนะคะ เวลาไปด้านหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ ดีมากค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ฟลิก ฟลิกร่างกาย กลัวล้มเนาะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ เมื่อยหน้าท้องไหม <laughs> เมื่อวานเราเล่นหน้าท้องไปนะหลายคนไม่ค่อยได้เล่นกล้ามท้องอาจจะมีอาการเมื่อยนิดนึง ต่อไปค่ะ เราจะเป็นท่าลันช์นะคะ ลงไป กลับมา แล้วก็บิด อย่างนี้นะคะ ลงไปแบบต่ำๆเลยนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยได้ยืดขาด้านในตรงนี้ แล้วก็ใช้แรงตรงนี้ค่ะ ดันตัวเองขึ้นมา บิด ท่านี้นะคะ โดนต้นขา โดนก้นด้วย ตรงไป ดันตัวเองขึ้นบิด นี้ขยับไปอีกข้างหนึ่งนะคะก้นข้างนี้แบบเบิร์นเลยอะทำแค่ครั้งเดียว ต่อไปเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างนี้ ลงไป ชิด แทงเข่า ดีมาก ลงไปต่อ เดี๋ยวท่านี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปบนเสื่อกัน โอเคไปบนเสื่อกันเลยนะคะสำหรับท่าต่อไปจะเป็นท่า Donkey Kick นะคะ ให้เอา เท้าของเรานะคะเข่าของเราเนี่ยตรงกับสะโพกเนาะลงไปนะคะจากนั้น ดันไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ ดูที่ขาของเราเนี่ยยังงออยู่ ทำทีละข้างค่ะเพราะเราอยากโฟกัสนะคะให้มันโดนเยอะๆเลย ถ้าใครที่อยากให้มันโดนมากขึ้นเวลาลงมาเนี่ยไม่ต้องพักขานะคะหมายความว่าเวลาที่เราลงมาเนี่ยอยากให้เข่าของเราแตะพื้นนะคะ ก็จะได้เกร็งมากขึ้น ท่านี้เหมาะกับคนที่นะคะเจ็บเข่าทำสควอตไม่ค่อยได้แต่อยากได้ก้นเด้งๆเนี่ยคือแนะนำเลยแล้วก็โดนขาหลังด้วยนะคะ แฮมสตริง โดนสุดๆไป ท่านี้ง่ายแต่โดนนะคะ อย่าพักขานะ อย่าเอาเข่าแตะพื้นนะคะลอยไว้ตลอด
You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop, you're a murderer. You kill all my vibes.
สุดยอด ค่อยๆทำ เกร็งไว้เสมอยิ่งเกร็งยิ่งโดด ทำแบบแกว่งมันจะไม่โดดนะคะต่อไปพลิกตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะทำแบบตัว V คล้ายๆว่าเราทำเมื่อวานแต่ว่าเราจะสลับค่ะซ้ายเปิดขวาเปิดอย่างนี้นะคะ ซิกแซก สลับขาซ้ายขวานะคะ ท่านี้นะคะ โดนต้นขาดีมาก ต้นขาด้านในด้านนอกแถมหน้าท้องเนี่ยได้เป็นโบนัสไปด้วยนะคะหน้าท้องต้องเกร็งด้วยท่านี้ วันนี้เน้นต้นขาให้เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะต้นขาด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีท่าของมันให้เลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ คล้ายๆเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะวาดตัว V นะคะ ขึ้น ก็ลง นี้ โดยที่เข่าของเราเปิดนะคะ สี่สิบห้า องศาตลอดเวลา แค่พับขาลงมานะคะ เท้าชนกันตรงข้างล่าง ยกขาขึ้นไปเกร็งหน้าท้อง หายใจออกตอนเรายกขานะคะ ก็พับ พับ ดีมากค่ะ เกร็งสุดๆ วันที่สองแล้วมา สู้ตาย เราจะต้องผ่าน สิบสี่ วันนี้ไปให้ได้ เอาจริงๆนะคะ สิบสี่ วันเนี่ยเราออกกำลังกายแค่ สิบ วันนะ เสาร์อาทิตย์ให้พักนะคะ ยืดเหยียด ทำได้อยู่แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เอียงค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเปิดขาเนาะ เปิดอย่างนี้นะคะ เอามือของเราไว้บน เอวได้ แล้วก็เปิด ศอกนะคะ ตรงกับหัวไหล่ เปิดแบบตั้งฉากกับพื้นเลยนะคะ เมื่อยก้นเมื่อยขามาก อดทนไว้ โอเค ต่อไปนะคะ เท้าของเราไว้ตรงนี้เมื่อกี้ที่บอกนะคะ ว่าเราจะมีท่าต้นขาด้านในด้วยก็คือยกขึ้นอย่างนี้เลย ท่านี้นะคะ ถ้าสังเกตดาจะไม่เอาเท้าเนี่ยแตะกับพื้นค่ะ เพื่อให้มันยากขึ้นนะคะ ใครอยากแตะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะต้องยกให้มันสูงขึ้น แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าให้เท้าของเราแตะพื้นค่ะ ดีมาก แค่สองท่าเอง เซตนี้จะเสร็จแล้วนะคะ ฮู้อย่าเอาเท้าลง ลงได้สลับข้างนะคะ ท่านี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย พับขาก่อน เปิด นะคะ เก่งก้น ขมิบก้นเข้าหากัน ดีมาก ขาก้นได้หมดเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ สู้ๆค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ขาด้านในเนาะ เหมือนเดิมเลย ยก อย่า อย่าให้เท้านะคะ แตะที่พื้นเนาะ อย่าลืมนะ ขึ้นมา ใครที่ทำทำไปแล้วรู้สึกตะคริวจะกินนะคะ พักได้นะ แต่ใครที่ทำแล้วมันแค่เมื่อยแล้วอยากพักนะ ห้ามพักนะคะ ไม่ให้พัก เพราะวันนี้เราออกกำลังกายแค่วันละครั้งเอง อยากให้ทุกคนนะคะ เต็มที่มากที่สุด แล้วก็ challenge ตัวเองนะคะ ให้ร่างกายมันท้าทายอะไรที่มันยากๆแล้วเราทำได้เนี่ย คือร่างกายมันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราไม่ไหวแล้วเราทนเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่ทนเลยไม่ไหวก็เอาขาลง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นแหละ แต่ว่ามันจะน้อยมากเลยนะคะ โอเค ต่อไปไปซ้ำกันที่เซตที่สองเลยนะคะ แล้วก็ยกขาไปข้างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทีละข้างค่ะ มาเริ่มกันเลย เตะ ยกขาไปข้างๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง เตะ ยกขาค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อขาด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือส่วนที่เราต้องการที่จะบริหารในวันนี้นะคะ เป็นการบอกร่างกายของเราว่าวันนี้ฉันจะบริหารส่วนนี้นะนะ ก็จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้น ยิ่งเราเกร็ง กล้ามเนื้อเป็นเนี่ย มันจะทำให้การออกกำลังกายของเราเห็นผลมากขึ้นด้วยนะคะ มันจะโดนมากขึ้นนั่นเอง ฟึบ ยก เตะ ดีมากค่ะ โอเค ทีนี้สลับข้างนะคะ เตะ แล้วก็ยกค่ะ พร้อม มา เตะ แล้วก็ยกไปข้างๆ ปึ๊บ อันนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่า เอ้ย มันช้านะคะ อยากเพิ่มความเร็วขึ้นมาก็ได้เช่นกัน แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าให้ท่าเสียเด็ดขาด เตะแบบออกแรงจริงๆเลยนะคะ เวลาไปด้านหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ ดีมากค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ฟลิก ฟลิกร่างกาย กลัวล้มเนาะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ เมื่อยหน้าท้องไหม <laughs> เมื่อวานเราเล่นหน้าท้องไปแล้วหลายคนไม่ค่อยได้เล่นกล้ามท้องอาจจะมีอาการเมื่อยนิดนึง ต่อไปค่ะเราจะเป็นท่าลันจ์นะคะ ลงไป กลับมา แล้วก็บิด อย่างนี้นะคะ ลงไปแบบต่ำๆเลยนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยได้ยืดขาด้านในตรงนี้ แล้วก็ใช้แรงตรงนี้ค่ะ ดันตัวเองขึ้นมา บิด ท่านี้นะคะ โดนต้นขาโดนก้นด้วย ตรงไป ดันตัวเองขึ้นบิด นี้ขยับไปอีกข้างหนึ่งนะคะก้นข้างนี้แบบเบิร์นเลยอะทำแค่ครั้งเดียว ต่อไปเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่างนี้ ลงไป ชิด แทงเข่า ดีมาก ลงไปต่อ เดี๋ยวท่านี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปบนเสื่อกัน โอเคไปบนเสื่อกันเลยนะคะสำหรับท่าต่อไปจะเป็นท่า Donkey Kick นะคะ ให้เอา เท้าของเรานะคะเข่าของเราเนี่ยตรงกับสะโพกเนาะลงไปนะคะจากนั้น ดันไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ ดูที่ขาของเราเนี่ยยังงออยู่ ทำทีละข้างค่ะเพราะเราอยากโฟกัสนะคะให้มันโดนเยอะๆเลย ถ้าใครที่อยากให้มันโดนมากขึ้นเวลาลงมาเนี่ยไม่ต้องพักขานะคะหมายความว่าเวลาที่เราลงมาเนี่ยอยากให้เข่าของเราแตะพื้นนะคะ ก็จะได้เกร็งมากขึ้น ท่านี้เหมาะกับคนที่นะคะเจ็บเข่าทำสควอตไม่ค่อยได้แต่อยากได้ก้นเด้งๆเนี่ยคือแนะนำเลยแล้วก็โดนขาหลังด้วยนะคะ แฮมสตริง โดนสุดๆไป ท่านี้ง่ายแต่โดนนะคะ อย่าพักขานะ อย่าเอาเข่าแตะพื้นนะคะลอยไว้ตลอด
You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop, you're a murderer. You kill all my vibes.
สุดยอด ค่อยๆทำ เกร็งไว้เสมอยิ่งเกร็งยิ่งโดด ทำแบบแกว่งมันจะไม่โดดนะคะต่อไปพลิกตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะทำแบบตัว V คล้ายๆว่าเราทำเมื่อวานแต่ว่าเราจะสลับค่ะซ้ายเปิดขวาเปิดอย่างนี้นะคะ ซิกแซก สลับขาซ้ายขวานะคะ ท่านี้นะคะ โดนต้นขาดีมาก ต้นขาด้านในด้านนอก แถมหน้าท้องเนี่ยได้เป็นโบนัสไปด้วยนะคะ หน้าท้องต้องเกร็งด้วยท่านี้ วันนี้เน้นต้นขาให้เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะต้นขาด้านในเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีท่าของมันให้เลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ คล้ายๆเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะวาดตัว V นะคะ ขึ้น ก็ลง นี้ โดยที่เข่าของเราเปิดนะคะ สี่สิบห้า องศาตลอดเวลา แค่พับขาลงมานะคะ เท้าชนกันตรงข้างล่าง ยกขาขึ้นไปเกร็งหน้าท้อง หายใจออกตอนเรายกขานะคะ ก็พับ พับ ดีมากค่ะ เกร็งสุดๆ วันที่สองแล้วมา สู้ตาย เราจะต้องผ่าน สิบสี่ วันนี้ไปให้ได้ เอาจริงๆนะคะ สิบสี่ วันเนี่ยเราออกกำลังกายแค่ สิบ วันนะ เสาร์อาทิตย์ให้พักนะคะ ยืดเหยียด ทำได้อยู่แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เอียงค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเปิดขาเนาะ เปิดอย่างนี้นะคะ เอามือของเราไว้บน เอ่อ เอวได้ แล้วก็เปิด ศอกนะคะ ตรงกับหัวไหล่ เปิดแบบตั้งฉากกับพื้นเลยนะคะ เมื่อยก้นเมื่อยขามาก อดทนไว้ โอเค ต่อไปนะคะ เท้าของเราไว้ตรงนี้เมื่อกี้ที่บอกนะคะ ว่าเราจะมีท่าต้นขาด้านในด้วยก็คือยกขึ้นอย่างนี้เลย ท่านี้นะคะ ถ้าสังเกตเราจะไม่เอาเท้าเนี่ยแตะกับพื้นค่ะ เพื่อให้มันยากขึ้นนะคะ ใครอยากแตะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะต้องยกให้มันสูงขึ้น แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าให้เท้าของเราแตะพื้นค่ะ ดีมาก แค่สองท่าเอง เซตนี้จะเสร็จแล้วนะคะ ฮู้อย่าเอาเท้าลง ลงได้สลับข้างนะคะ ท่านี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย พับขาก่อน เปิด นะคะ เก่งก้น ขมิบก้นเข้าหากัน ดีมาก ขาก้นได้หมดเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ สู้ๆค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ขาด้านในเนาะ เหมือนเดิมเลย ยก อย่า อย่าให้เท้านะคะ แตะที่พื้นเนาะ อย่าลืมนะ ขึ้นมา ใครที่ทำทำไปแล้วรู้สึกตะคริวจะกินนะคะ พักได้นะ แต่ใครที่ทำแล้วมันแค่เมื่อยแล้วอยากพักนะ ห้ามพักนะคะ ไม่ให้พัก เพราะวันนี้เราออกกำลังกายแค่วันละครั้งเอง อยากให้ทุกคนนะคะ เต็มที่มากที่สุด แล้วก็ challenge ตัวเองนะคะ ให้ร่างกายมันท้าทายอะไรที่มันยากๆแล้วเราทำได้เนี่ย คือร่างกายมันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราไม่ไหวแล้วเราทนเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่ทนเลยไม่ไหวก็เอาขาลง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นแหละ แต่ว่ามันจะน้อยมากเลยนะคะ เซตที่สองผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ปวด ปวดก้นปวดขาไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกเนาะ พรุ่งนี้นะคะ ดาวจะเน้นๆให้ในส่วนของหัวไหล่นะคะ แล้วก็แขน แล้วก็หลังค่ะ ก็คือเป็น upper body ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างความแข็งแรงส่วนนี้กันนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้ออกส่วนนี้เลยเนาะ ก็ก่อนไปอย่าลืม subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอซีรีส์ที่เหลือนะคะ เพราะว่าเราจะออกกำลังกายยาวๆ สิบสี่ วันเลยค่ะ กด subscribe ไว้เลยนะคะ วันนี้ดาวไปก่อนละ บ๊ายบายค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย